แฮร์รี่ แม็คไกวร์กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจก่อนเกมปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้ เวลา 22:30 น.ล่าสุดแม็คไกวร์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่ามันคือโอกาสครั้งใหญ่เราชนะมา 3 นัดติดต่อกันทำให้เกมนี้เป็นแมตช์ที่เราตั้งตารอ ผมรู้ว่าบรรยากาศที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะต้องยอดเยี่ยม โดยมีแฟนบอลที่หนุนหลังเราพวกเขาเคียงข้างเราเสมอ เราจึงต้องการโชว์ฟอร์มที่แข็งแกร่ง และคว้าผลการแข่งขันให้ได้ พวกคุณคงจะเห็นสิ่งที่ซิตี้ทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ และมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมเรารู้ว่ามันจะเป็นบททดสอบที่ยากแต่เราไม่ได้โฟกัสที่ซิตี้เต็มที่มากนักเราโฟกัสที่ตัวเองมากกว่า และทำให้แน่ใจว่าเราจะโชว์ฟอร์มได้เต็มความสามารถ เพราะถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะมีโอกาสชนะ คุณจะรู้สึกได้ถึงความคึกคักไปทั่วทั้งเมืองจนถึงสัปดาห์ดาร์บี อย่างที่บอกแมนเชสเตอร์เป็นสีแดง หรือแมนเชสเตอร์เป็นสีน้ำเงินหวังว่าวันอาทิตย์จะเป็นสีแดงนะ